สวัสดีค่ะ เรามาทำหมวกทรงนี้กันนะคะ นี่นะคะ ทรงนี้นะ ทรงนี้นะคะ เขาจะมีเป็นลายดอกไม้ตรงนี้นะคะ นะ สวยนะคะทรงใบนี้นะ สีเหลืองก็สวยนะ ไว้ใส่ช่วงเราไปเที่ยวหรือช่วงยามหนาวก็ได้นะคะ นี่ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ฤดูหนาวแล้วเนาะ ใกล้จะถึงฤดูหนาวแล้วเนาะ นี่ค่ะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ ตรงนี้นะ เป็นลายดอกไม้นะคะ แล้วก็มีระบายนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ อันนี้ผู้ใหญ่นะคะ ใบนี้นะคะ ความกว้างตรงนี้นะ ที่เคยบอกไปแล้วนะคะ ว่าตรงนี้ ความกว้างตรงนี้นะคะ ถ้าของเด็กเนี่ย17ตรงนี้มาถึงนี่17นะคะ ถ้าผู้ใหญ่จะประมาณ20หรือ22นะคะ นะ อยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็ทำมาเลยนะคะ นี่เราก็ เนี่ยนะคะ เราได้10หลักในนี้นะคะ นี่นะเนี่ย ลายเรียงๆนี้นะคะ ให้ได้10นะคะ บางคนจะไม่ถึงก็ได้นะคะ บางคนจะเอา20 25 25จะถึงนะคะ แต่ถ้า20 18อันนี้ก็จะไม่ถึงนะคะ ถ้า18เนี่ยก็คือประมาณสัก8หลักอันนี้นะคะ จะได้แค่8นะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์นะคะ เราจะใช้ไหมพรมเป็นตัวอย่างนะคะ จะใช้2สีนะคะ คือสีนี้นะคะ นี่นะ สีฟ้านี่นะคะ ตัวอย่างตัวแรกนะ แล้วก็สีเหลืองนะคะ เป็นตัวฐานตัวนี้นะคะ เป็นตัวฐานตัวนี้นะคะ คือฐานเขาเลยนะคะ ที่เราจะทำหมวกใบนี้นะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ พันนะคะ เป็นวงกลมนะ แล้วเราก็รวบเข้ามาอย่างนี้นะคะ ล็อกไว้นะ ถักโซ่1 2 3 4 5นะคะ ลงนะในช่องนี้นะคะ ล็อก รวบเข้ามา รวบเข้ามานะคะ โซ่1 2 3ลงค่ะ แทงลง แล้วก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงอีกนะคะ ทำในนี้ ทำในนี้นะคะ20นะคะ20หลักนะ นี่ค่ะจะรอบนะ พอครบรอบ20นะคะ แล้วเราถักโซ่3 1 2 3เรา ลงตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ แทงลงไปเลยค่ะซ้ำกันนะคะ แล้วก็ลง1ก็2นะคะตรงนี้นะ นี่ค่ะ2 1อย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงซ้ำนะคะในช่องถัดไปเนี่ยค่ะนะคะแล้วก็ทำลงไป แต่ออกมาสวยงามมากเลยค่ะ ถักหมวกแบบนี้ได้สบายเลยค่ะ สอบถามได้นะ แล้วก็โซ่นะคะ3นะ โซ่3แถวที่3นะ เราลงนะคะเราทำอย่างนี้นะ เราจะไม่เรียงทุกช่องแล้วนะเราทำอย่างนี้นะคะ ทำเป็นหลักขึ้นมานะคะคู่นะดับเบิลเลยนะ นี่ค่ะงัดขึ้นมา เอาเส้นด้ายผ่านด้านหลังนะเก็บไหมพรมผ่านด้านหลังนะคะ แล้วลงเรียงนะคะนี่นะเรียงทุกช่องนะ นี่ค่ะเรียงทุกช่อง แล้วเราก็ทำเอาหัวเข็มควักนะคะ ไปด้านหลังนี่นะผ่านด้านหลังแล้วก็ควักไหมพรมเข้ามา อย่างนี้นะคะ ทำเป็น2หลักนะ แล้วก็ลงนะคะนี่นะตรงที่เราทำไว้ช่องหนึ่งนะคะ ที่ทำไว้หลักเดียวนะคะนี่นะ นี่นะคะ มันจะมีหลักเดียวหลักคู่แล้วก็เดียว คือเราจะทำตัวนี้แถวที่2นี่คือ คู่1แล้วก็คู่นะคะ ก็เรียกว่า double แล้วก็มาเดี่ยว1แล้วก็2นะคะ ถ้าจำง่ายๆคือ2 1แล้วก็2นะคะ อันนี้เราทำแถวที่3เราถักคู่ แล้วก็ เพิ่มเป็น2หลักนะคะตรงนี้1หลัก อันนี้เพิ่มเป็น2หลัก แล้วเราก็มาทำคู่เนี่ยค่ะ2อันนี้แถวที่3เรียก2 2นะคะ คือ2หลัก2หลักนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ลงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลง เราจะทำเพิ่มทีละ1หลักไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง7หลักนะ แล้วเราก็จะไม่เพิ่ม เราก็จะถักธรรมดาปกติ ให้หมวกเนี่ยใบนี้เขา แคบลง นะคะ ให้แคบลงแล้วก็จะพอดีนะคะ ลงนะคะนี่นะ ทำแบบนี้ไปเลยค่ะเรื่อยๆนะ เราจะเพิ่ม ทุกแถวนะ เพิ่ม1หลักนะ เพิ่มจนถึง7หลัก เราก็จะไม่เพิ่มแล้ว เราก็จะหยุดเพิ่มแล้ว เราก็จะถักธรรมดาลงไป นะคะ ปกติลงไปเรื่อยๆเลยนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาถัก คู่อย่างนี้นะคะ เราก็ประกบเลยนะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะ แล้วเราก็โซ่3ขึ้นไปนะคะ ครบ3นะ แล้วเราก็มาหลักมีอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ลงตรงหลักนี้เลยที่เราทำไว้เมื่อนี่ค่ะ รอบที่2นะคะ ที่ผ่านมานะ นะคะ1 2 3มารอบที่3ที่4แล้วนะคะรอบนี้นะ เราก็ลงตรงนี้เรา รอบที่4เราจะเป็น3นะคะ3หลักนะ1 2 3แล้วก็มาทับตรงนี้ค่ะทำหลักนะคะ รอบนี้นะคะรอบที่4นี่เป็น3 2นะคะ3 2นะ ลงใน ช่องนี้นะคะทำ2 3 2 3ไปนะคะ รอบที่4นะ เราก็มาทำอย่างนี้เลยนะคะ อย่างนี้นะคะไปเรื่อยๆนะ พอ3แล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ เป็นลักษณะนี้ค่ะ พอ3แล้วนะคะแล้วก็ไป4นะ นะคะ นี่นะ1 2 3 4 5แล้วที่6นะคะ อันนี้6นะคะ แถวที่6นะ เรามาทำ4อันนี้4แล้วนะแล้วก็มาทำตัวที่5ไปเลยนะคะ เราต้องทำ4นะเพราะนี้มัน3นะคะอันนี้มันตัวจับตัวนี้เนาะ4นะคะ จับคู่ลง นะคะ4นะ นี่ค่ะ1 2 3 4อันนี้ไม่เกี่ยวนะคะตัวนี้นะ แล้วก็ลงมาค่ะ พอเราทำครบนะคะ พอเราทำครบรอบนะ นี่ค่ะ ก็ลง พอแถวที่7อันนี้แถวที่6เราทำ4แถว5แถวที่6เราทำ5แถวที่7เราก็ทำ6แล้วก็ทำ7พอเราทำ7ครบ7นะคะ พอเราครบ7นะ พอเราครบ7นะคะอันนี้เปลี่ยนสีแล้วตัวนี้แบบมาให้ดูตัวนี้นะคะ พอเราทำเตรียมมาให้ดูแล้วนะคะว่า ที่7นะคะ อันนี้ตัวที่7นะนี่7 1 2 3 4 5 6 7นะคะ 7หลักนะ1 2 3 4 5 6 7 7หลักพอเราทำ7หลักนะคะอันนี้แถวที่8นี่จะ7นะคะตอนที่เราทำเมื่อกี้นะคะแถวที่6ที่เราทำตรงจุดนี้นะ คะที่เราทำรอบเมื่อกี้นะคะจุดนี้นะแล้วเราเพิ่มมาอีก2แถว เราเพิ่มมาอีก2แถว พอครบ หลักตรงนี้7หลักนะคะหลักตรงนี้7หลักนะ เราก็มาทำ โดยที่เราไม่ต้องไปเพิ่มแล้วนะคะ เราไม่เพิ่มแล้วนะ เราทำถักไปเลยนะคะบางคน อาจจะตรงเชื่อมต่อตรงนี้อาจจะอยู่ตรงนี้ นะคะ บางคนก็อยู่ตรงจุดนี้เหมือนที่ป้าทำนะ อยู่จุดนี้แต่บางคนอยู่จุดนี้มันแต่ละคนทำจุดบางทีเป็นการเริ่มต้นของเราเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะคะ พอเราทำตรงนี้เราถักโซ่ขึ้นไปเลยเราไม่ต้องกังวลอะไรนะคะถักโซ่ขึ้นไปเลยนะคะ โซ่ขึ้นไปเลยนะ3นะ เราทำเหมือนเดิมค่ะเราลงไปเลยค่ะเราไม่ต้อง ไม่ต้องไปอะไรมากนะคะ เราก็ลงไป เรานับช่องตรงนี้ให้ได้7นะคะ เรานับช่องตรงนี้ให้ได้7นะ เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ให้ได้7นะคะ แล้วเราก็มาทำจุดนี้เหมือนเดิมเนี่ยค่ะ เนี่ยจุดนี้เหมือนเดิม นะ จุดนี้เหมือนเดิม นี่นะคะทำนี้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ลงไป ให้ได้7นะคะ นี่ค่ะ3 4 5 6 7นะคะพอเราได้7นะ เราก็ลงนี้เลยค่ะเราไม่ต้องไปสนใจว่าจะอะไรยังไงคะเราจะเหลือหรืออะไรไม่นะคะ เราลงไปเลยนะคะ7นะเราทำไปเรื่อยๆจนถึง16หลัก16แถว นะคะความยาว16แถวนะ เราทำไปเรื่อยๆเลยค่ะแบบนี้เลยนะ ความยาว16แถวเขาจะพอดีศีรษะของเรานะคะ ของผู้ใหญ่นะแต่ของเด็กก็ตามส่วนลดลงไปนะ ของเด็กอะ กว้างของศีรษะนะแค่17เซนนะคะ แต่ของผู้ใหญ่ก็เหมือนที่บอกแล้วนะคะว่า20ถึง22นะคะ จะเหมือนกันทุกแบบนะคะ เราเอาเซนนะคะเซนนะ อย่าลืมนะคะตรงนี้ให้ครบ7นะอย่าเลยนะคะอย่า ขาดนะคะ ถ้าขาดเขาจะเล็กลงมากเลยนะคะ เราเอาพอดีนะคะตรงนี้นะ ไม่ขาดไม่เกินนะคะ นับทุกครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ ให้ได้7นะ พอครบ เราก็มาทำจุดนี้เลย ทำอย่างนี้ไปเลยนะคะไปเรื่อยๆเลยนะ จนหมวกใบนี้ความยาวตามต้องการนะคะคือ16นะ ถักอย่างนี้ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะลงของเขาเอง เขาจะเป็นกอด ลงไปเองนะคะเป็นหมวกลงไปเองนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลนะเอ็ม จะบานทำไมเป็นบานแบบนี้ไม่บานนะคะเขาลงเขาเองนะ เราถักไปเรื่อยๆค่ะเขาจะลงมาลักษณะนี้นะเนี่ยลักษณะนี้เลยนะ เนี่ยลักษณะนี้ไปเลยนะคะเขาจะไปงี้นะ ลักษณะอย่างนี้นะคะแบบนี้นะเนี่ย เขาจะลงแบบนี้เลย นะคะเขาจะลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจน ความยาวตามที่เราบอกแล้วว่า16นี่นะคะ ตั้งแต่ตรงนี้นะ ตั้งแต่ตรงนี้มาถึงนี่นะคะ เอา16แถวนะคะเราถักทั้งหมด16แถวนะ ให้ได้16แถวนะคะ พอเราครบ16แถว เราค่อยทำต่อในคลิปหน้านะคะคลิปนี้เราทำถึงจุด16แถวอันนี้ให้ดูนะคะเรามาต่อคลิปหน้ากันนะคะ สวัสดีค่ะ